คนเกิดปีมะเส็ง มะเส็งงูเล็ก เดือนตุลาคมนี้คนท่านจะต้อง หมุนหรือหาทางแก้ไข เรื่องการเงินนะครับให้มาก แล้วก็เรื่อง ความรัก ท่านจะอาจจะมีเรื่องที่จะต้อง ทุกข์ใจกุ้มใจ <laughs> ตุลานะ แต่ภาพรวมๆแล้ว เดือนนี้ท่านน่าจะประสบความสำเร็จ หลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องการงาน นะครับ ก็เรื่องการเงินท่านก็เหนื่อยหน่อย <coughs> คนเกิดปีมะเส็ง ชะตาชีวิตนะครับ ถ้างานมันดีอะไรมันเริ่มดีขึ้นมาท่านก็อย่าทำตัวเป็นคน สำมะเลเทเมาก็แล้วกัน อย่าทำตัวเป็นคนเจ้าชู้ หรืออย่าทำตัวเป็นนักรักผู้ยิ่งใหญ่ไม่เอา นะ ในเดือนนี้ดวงงานมันมาดีบารมีมันเกิดขึ้น ระวังศัตรูเก่าที่จะกลับเข้ามา หรือระวังสามีเก่าผัวเก่าเมียเก่าแฟนเก่าจะกลับเข้ามานะครับ หรือศัตรูก็เป็นไปได้ ให้ระวังไว้ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้น อยู่ที่การปฏิบัติของตัวท่านเอง ระวังนะครับมะเส็งถ้าเกิดแม้นว่ามีคนรักเก่ากลับเข้ามา อย่าไปเอามันเลย นะดวงท่านกำลังขึ้น มาดวงท่านกำลังขึ้นวิบากกรรมเก่ากลับมาอีกแล้วท่านยังหวนกลับไปคืนดีกันอีกท่านก็รับกรรมเหมือนเดิมมันก็ไม่ไปไหนมันก็วนเวียนอยู่อย่างนั้นนะชะตาชีวิตวงจรชีวิตท่าน พอเขามาทำดีด้วยท่านก็ดีกับเขาพอ <coughs> เขา เลียแผลเขาหายนะความเจ็บปวดชอกช้ำเขาหายไปเขาฟื้นขึ้นมาได้เขาก็ลืมท่านมะเส็ง นะครับเขาลืมท่าน เขาก็ไปจากท่านอีกท่านก็ช้ำใจอีก นะอย่าเลยนะครับมาพูดถึงเรื่องการเงิน มะเส็งครับใครที่เคย ยืมเงินท่านแล้วเขาไม่คืนเดี๋ยวเขากลับมาอีก ก็อย่าไปช่วยเขา จับเจ็บแล้วจำนะครับเจ็บแล้วจำคือคน เจ็บแล้ว ทน <laughs> คือมะเส็ง <laughs> เจ็บแล้วก็ทนจริงๆเลย <laughs> ตัวมะเส็ง สงสารขี้สงสารคนนะ ก็ระวังหน่อยครับนะเดือนนี้ทั้งเดือนงานดีความสำเร็จมา แต่ระวังเรื่อง มะเส็งระวังเจอคนเจ้าชู้นะ ระวังนะครับเดือนนี้ระวังท่านจะเจอคนเจ้าชู้มากเลย มา แล้วก็การเงินของท่าน ไอ้คนเจ้าชู้มาเนี่ยมันพอมันเห็นท่านมีเงิน นะเขาก็มาปะเลาะคอเคลียร์นัวเนีย <laughs> มะเส็งเดือนนี้เสียเงินเยอะนะเองอะ ระวังให้ดีแต่ว่าไอ้ความเจ้าชู้ของเองนั่นแหละมะเส็งนะอย่าไปโทษใครเลย ส่วนมะเส็งใครที่หักห้ามใจได้อยู่ในศีลอยู่ในธรรมก็โชคดีไปรอดตัว นะแต่ลุงขอบอกได้เลยว่า งานดีครับนะทัวร์ลงงานดีเลยนะครับแต่เรื่องผลประโยชน์รายได้คุณก็ตัดสินใจเอาแต่อย่างกนะ ได้มั่งไม่ได้มั่ง คือได้น้อยแต่ ได้ลูกค้าเยอะๆแต่ได้เงินน้อยมันก็ดีอ่ะดีกว่าท่านโอ้โหเรียกครั้งหนึ่ง10,000เห็นไหม ได้เดือนครั้งเดียว แต่ถ้าท่าน1,000เดียวครับหรือว่า100ครับหรือ20 บาทโอ้โหถูกคนลูกค้าเยอะมีลูกค้าทั้งเดือนนะครับนะ ราคาถูกลูกค้าเยอะราคาแพงลูกค้าน้อยมะเส็งครับเดือนนี้ไปคิดเอานะครับ ราคาถูก นะอย่างตอนนี้เนี่ยสงสัยตั้งแต่ตุลานี่ลุงคงจะ ใครมาบำบัดอาการ <laughs> นวดเนิร์ดอะไรนี้ก็เก็บ20 บาทพอ <laughs> ค่าครูนะแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือก็ใส่ตู้บริจาคเอานะไม่เรียกร้องอย่างนั้นดีกว่าใช่ไหม ลุงก็เกิดปีมะเส็งนะครับดีเหมือนกันดวงชะตาเป็นเยี่ยงนี้ไม่ต้องเรียกค่าไม่ต้องเรียก <coughs> เอาค่าครู20 บาทพอใช่ไหมตามที่หลวงปู่มาเข้าฝัน นะลุงนวดเนี่ยนวดตัวเนี่ยเชื่อไหมเจ็บเนื้อเจ็บตัวเนี่ย ในฝันหลวงปู่ก็บอกว่าให้เก็บ20 บาท เอาเท่านั้นพอเนาะ แก้ตามอาการพอไม่ได้นวดทั้งตัวใช่ไหมมันก็มีที่ไหน เขาบอกได้เอาเก็บน้อยๆไงลุงบอกเลยไงคนเกิดปีมะเส็งเก็บน้อยๆแต่คนมาเยอะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยววันหนึ่ง10 คน10 คนวันหนึ่งได้200ทำทั้งวัน <laughs> ไม่นานครับนะส่วนมากเขาก็อย่างที่ลุงไปแกะที่ ไปแกะเส้นนะที่ด่านช้าง ค่าแกะเขานะค่าหมอเขานะ200นะก็ไม่เอาเยอะด้วยเอา200พอ <coughs> ก็แค่นั้นพอนะแกะนวดแกะให้คนหนึ่งก็200เนี่ยบุลุงไปก็200 200ที่ด่านช้างโป๊ะโป๊ะโอ้โหร้องโอยเลยล่ะแกะเสร็จไม่ได้มานวดนะนวดนี่เขาคิดเป็นชั่วโมง ชั่วโมงก็300 400นะแต่ถ้าลุงไปแกะเขาเนี่ยแกะไม่ถึง10 นาที นะครับแกะเส้นป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เจ็บดีเหมือนกัน เอามะเส็งครับ ในเดือนตุลาคมทำอะไรก็ทำไปนะครับนะการเงินให้ระวังอาจจะมีการหมุนเงิน เงินหมุนเงินคล่องเลยล่ะหรือไม่ก็เหนื่อยกับการหาเงินหรือเงินเข้ามาเยอะ นะก็มีสิทธิ์แต่ดวงน่าจะดีครับนะ งานน่าจะดีขึ้นแล้วก็ดวงบางคนมะเส็งมีไป ต่างประเทศ นะครับไอ้สิ่งที่ท่านต้องระมัดระวังครับมะเส็งก็คือเรื่องบุคคลที่จะเข้ามาเป็นศัตรูเป็นวิบากกรรมกรรมเวรของท่านให้ระวังไว้ครับเด็กหนุ่มวัยรุ่นหรือ ผู้เฒ่าผู้แก่อายุวัยกลางคน อาจจะเป็นศัตรูท่านก็ได้ หรือว่าใครที่ไป <coughs> ทำธุรกรรม เรื่องการเงินแล้วไม่จ่ายไม่อะไรเขานะครับ นะให้ระวังครับนะเขาก็ตามมาทวงคืน หรือว่ามีปัญหามีเรื่องกัน แต่ในดวงนี้ ลุงขอชี้นำไปเรื่องความรักมะเส็งครับเรื่องความรักระวังความรักเก่า อาจจะมาเขย่า บัลลังก์ท่านเลยนะระวังให้ดี นะครับ เหมือนทะเลาะกันเหมือน เขาต้องการสมบัติจากท่านนะเขาต้องการเงินนะ แฟนเก่าผัวเก่าอะไรเงี้ยเขาต้องการเงินกิ๊กเก่าอะไรของท่านเก่าๆที่ท่านเคยไปพบไปเจอไปสัมมนากันมาเนี่ยนะ นะครับไปสัมมนาเกษตรอินทรีย์ <laughs> ปลูกต้นเงาะกันอะไร ระวังครับดวงชะตาเนี่ยผัวเก่าเมียเก่าแฟนเก่ากิ๊กเก่านะศัตรูเก่าในเดือนนี้นะอาจจะมา หาเรื่องท่าน นะเพราะฉะนั้นเรื่องความรักท่านโปรดหยุดไว้อย่ายุ่งนะครับอย่าไปยุ่ง นะ เขากลับมาเราไม่รู้นี่ไอ้ที่เขาหายไปนะเขาไปมีผัวมีเมียมาหรือเปล่าไปอยู่กับใครมาเราก็ไม่รู้ดวงเราจะซวยขึ้นมาถ้าสมมุตินะสมมุติว่าเมีย แฟนเก่าเราจะหญิงหรือชายก็แล้วสมมุติเป็นผู้หญิงอะ เลิกกับเราไปตั้งหลายปีอยู่ๆโผล่มา กลับมาปุ๊บมาโวยวายจะเอาเงินนู่นนี่นั่นกับเรา นะ เรา เคยรับปากเขาจะให้เขาหรือว่ามา ฟ้องร้องหย่า แล้วแบ่งสมบัติกันเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ ระวังนะครับถ้าเขามาขอหย่าก็หย่าให้เขาไปซะจะเป็นหญิงเป็นชายก็แล้วแต่นะคนเกิดปีมะเส็งนะ หากแม้นคนรักของท่านกลับมานะเขาจะไปอยู่เมืองนอกหรืออยู่ที่ไหนก็ตามหรือตัวท่านเองนะครับ นะ ในเดือนตุลาคมเนี่ยถ้ามีการที่จะต้องมาฟ้องร้อง เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สมบัติเนี่ยท่านจัดการไปเถอะครับมันมีโอกาสมากเมื่อท่านจัดการให้เข้าไปแล้วท่านอาจจะดวงชะตาท่านอาจจะดีขึ้นก็ได้ นะครับอย่าไป อะไรเรียกอะไร เมียเขาจะไปมีผัวใหม่ไอ้เราก็มีเมียใหม่แล้วนะเราก็ยังห่วงก้างอยู่ไม่ยอมหย่าให้เขานะคุณรู้ไหมคุณไม่หย่าให้เขานะแล้วคุณก็มีเมียใหม่ด้วยนะคุณผิดมีชู้ คุณก็ตกนรกไปเหอะคุณก็ไม่มีคุณก็มีบาปมีกรรมของคุณไปนะบาปกรรมก็ตกไปเรื่อยๆชั่วลูกชั่วหลานคุณ คนที่อยากจะเป็น อิสระเลยนะ เมื่อคุณมีเมียใหม่มีผัวใหม่แล้วคุณก็หย่าให้ของเก่าไปซะให้เขาไปที่ชอบที่ชอบ อย่าไปกักอย่าไปขวางถ้าคุณยังกักคุณไม่ยอมหย่าให้เขาเนี่ยนะมันเหมือนว่าตีทะเบียนไว้ว่าเนี่ยคุณเป็นผัวเมียกันนะแล้วประเพณีคนไทยอะถ้าคุณไปมีผู้หญิงใหม่หรือผู้ชายใหม่เหมือนคุณเป็นชู้คบชู้กันนะคุณก็นรกมันก็มีอยู่แล้วนะครับนะคุณจะทำอะไรคุณก็ไม่ขึ้น และอีกอย่างหนึ่งนะ ระวังนะครับ โดนแก้เผ็ดนะสมมุติคุณเป็นผู้ชายใช่ไหม คุณไปมีเมียใหม่แล้วคุณไม่หย่าให้ เมียเก่าคุณเนี่ย ไม่หย่าจดทะเบียนคาอยู่นั่นแต่มีเมียใหม่แล้วคุณมีเมียใหม่ซื้อบ้านซื้ออะไรโอ้โหกิจการ เริ่มดีขึ้นแล้วอีเมียเก่าแล้วไม่หย่าให้กูเหรอ <laughs> ไปกู้หนี้มันไปสร้างหนี้ไว้เต็มเลย คุณเป็นผัวในทะเบียนสมรสนะคุณก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะซวยนะ <laughs> หาเรื่องกันนะเราบอกไว้ก่อนนะ ถ้ามันมีคดีมีความอะไรสักอย่างหนึ่งคือสามีภรรยาต้องรับผิดชอบร่วมกันเนี่ยโอ้โหซวยเลยครับคุณเรียบร้อย นะ ถ้าเกิดเขาไปกู้ซื้อรถซื้อเรือแล้วเขาไม่ส่งเราเป็นสามีถ้าเกิดว่าไฟแนนซ์มันต้องตามมาเอาที่สามีคุณก็ต้องรับผิดชอบไปอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะฉะนั้นเมื่อเลิกกันแล้วยังไม่อยากให้มีภาระผูกพันคุณอย่าไปกักไปขวาง ปล่อยเขาไป ในเมื่อเราทำเองได้บางคนในเนี่ยมะเส็งบางคน มีเมียใหม่แล้วนะ มีเมียใหม่แต่ไม่ยอมหย่าให้เมียเก่ากักไว้งั้นแหละกักไว้ <laughs> กักไอ้ตัวเองก็ทำได้นะแต่เมียห้ามทำนะไอ้ตัวเองมีเมียใหม่ได้โอ้โหแต่พอผู้หญิงจะไปมีผัวใหม่มั่งไอ้นี่ไม่ยอม นะ คุณก็จะมีปัญหาคือผู้หญิงเขาก็สาปด่าแช่งคุณตลอดทั้งชาตินะตั้งกรรมกันไปเรื่อยๆก็ผูกพันกันไปเรื่อยๆนะครับนะไม่จบไม่สิ้นแต่ถ้าคุณอยากจะจบสิ้นอ่ะปล่อยในเมื่อเราเขาทำมีใหม่แล้วก็ปล่อยเขาไปเราไม่เอาเขาอะแต่ไปกักไหมไอ้ทะเบียนสมรสนี่พูดไม่ได้เข้าข้างใครนะแต่บอกได้เลยวิบากกรรมมันเกิดขึ้นนะคุณก็ไม่พ้นข้อคำคอรหาแล้วคุณไปทำงานที่ไหนสังคมเขาไม่ด่าคุณหรอกแต่เขาซุบซิบ เขาซุบซิบ อ่ะโชคดีครับมะเส็งทุกคนครับจากผมลุงชาติผู้เฒ่าเล่าเรื่องไม่ได้ว่าใครนะ